เปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ นั่นไง ตู้ปลาเปล่า
เอ๊หุ่นยนต์พ่นปุ๋ย พูดถึงผลผลิตทางการเกษตรแบบนี้ เพชรหอมพร้อมลุยก็พาไปที่จังหวัดนี้นะคะ ไปดูสวนมะพร้าวที่จังหวัด ราชบุร
โอ้ยกว่าจะได้ไป
ี เพชรหอมพร้อมลุยสัปดาห์นี้อยู่ที่สวนเกษตรแม่ทองหยิบอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ ถ้ามาที่นี่จะได้สอยมะพร้าวน้ำหอม ชิมน้ำมะพร้าวสดๆ ส่วนจะฟินขนาดไหน ไปค่ะ ภารกิจแรกของวันนี้นะคะ มาถึงดำเนินสะดวก ต้องได้ชิมน้ำมะพร้าว เทคนิคการสอยมะพร้าวนะคะเขาบอกว่าวิธีเลือกเนี่ยถ้าเราจะสอยทลายนี้ เราต้องเช็คด้านบนก่อนว่าเขามีทลายใหม่เกิดขึ้นแล้ว
นะ ใช่
ไม่ได้ดูจากสีหรือว่าขั้วหรืออะไรคือดูจากว่าเขามีทลายใหม่
อ่า
สอยมะพร้าวลูกแรกในชีวิตค่ะ
อ่า อ่า อาจจะ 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 เอ
สอยมาแล้วนะคะพึ่งพาพี่ไพศาลให้เฉาะแล้ว ไหนดูซิน้ำมะพร้าวจากลูกมะพร้าวที่เราเลือกสดๆนี่มันรสชาติฟินขนาดไหน หวานมาก
โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
ต้องมาเริ่มปลูกประมาณ2 ปีครึ่ง
ได้ละ
ขึ้นไปก็เริ่มมีเก็บผลได้แล้ว
และทุกๆ20 วันเก็บได้เรื่อยๆว้าว
ใช่ 20 วันเก็บไปครั้ง20 วันเก็บครั้ง
มะพร้าวน้ำหอมที่ดำเนินมันดีกว่าที่อื่นน่ะดินน้ำ
ก็มีส่วนครับเพราะว่าดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นพื้นที่ใกล้ทะเล ฉะนั้นมันมีความเค็มของ ชั้นใต้ดินเนี่ยการที่มะพร้าวได้ดินลักษณะแบบนี้รสชาติของมะพร้าวจะออกมารสชาติดี
โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
ถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่สวนเกษตรนี้เขาจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ ที่ล่องเรือมานี่ก็คือหนึ่งกิจกรรมพวกวัสดุที่เหลือใช้จากใยมะพร้าวเนี่ยมาทำเป็นกระถางแล้วก็ให้ผลไม้ตามฤดูกาลในสวนด้วยที่เรามีอยู่ที่ท่านละ150
ว้าว
บาท
อุ้ย นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่จะได้ทำอะไรบ้างคะ
ทำลูกชุบวุ้นนะคะทีนี้อาจจะไม่ทำลูกชุบวุ้นก็ได้จะเป็นทำเป็นขนมต้มก็ได้หรือที่นี่ก็จะมีอีกอย่างคือแกะสลัก
ว้าว
ผลไม้ได้ส่วนประกอบก็จะมีถั่วซีกอะค่ะกะทิน้ำตาลทรายอะค่ะก็คือกวน
แล้วก็มาใช้ปั้นเป็นรูปต่างๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไอเราก็สายกินซะด้วย เจอแบบนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะมาท่องเที่ยววิถีชุมชนอุดหนุนผู้ประกอบการท้องถิ่นและแนะนำเลย มะพร้าวดำเนินสะดวกหอมหวาน อร่อยมากค่ะ
โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
ยุติไปบุญกุลกรถ่ายภาพสัปดาห์หน้าเพชรหอมพร้อมลุยจะพาไปลุยที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ